ค่ะ ภารกิจมื้อสุดท้ายของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ครับ ที่ลงพื้นที่มาสี่จังหวัดนะคะ นั่นก็คือจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เพิ่นก็ได้ลงพื้นที่ไปที่อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะคะ ไปเบิ่งเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ โดยเฉพาะแหล่งน้ำดิบที่ใช้ในการผลิตน้ำประปาให้ชาวอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นั่นเองค่ะ โดยอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยแก้ว อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ติดตามแนวทางการแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำ ซึ่งก็มีนายพิจิตร บุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำชุมชน และกะประชาชนมารอต้อนรับเป็นจำนวนมาก และกะได้มีการมอบผ้าไหมสุรินทร์ นอกจากนั้นก็ยังมีเสื่อกกให้กับท่านนายกรัฐมนตรีนำค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ฟังการรายงานแนวทางการพัฒนาอ่างเก็บน้ำห้วยแก้ว ซึ่งก็มีนายชูชาติ รักจิต อธิบดีกรมชลประทาน ซึ่งอ่างเก็บน้ำหม่องนี้ก็มีปริมาณนะคะ การเก็บกักอยู่ที่ 4,920 ลูกบาศก์เมตร มีพื้นที่ชลประทาน 3,645 ไร่ ครอบคลุมพื้นที่สองตำบล นั่นก็คือตำบลรัตนบุรี และกะตำบลหนองบัวบาน โดยสร้างกั้นลำน้ำห้วยแก้ว ใช้ประโยชน์ในการเกษตรในสามอำเภอ นั่นก็คืออำเภอรัตนบุรี อำเภอสนม และกะอำเภอโนนนารายณ์ เป็นแหล่งน้ำดิบสำคัญเพื่อที่จะผลิตน้ำประปา และกะน้ำประปาส่วนภูมิภาคของอำเภอรัตนบุรี ให้กับทางเทศบาลตำบลรัตนบุรีนั่นเอง ในปัจจุบันสภาพตื้นเขินก็เฮ็ดให้ราษฎรได้รับความเดือดร้อน ขาดแคลนน้ำโดยเฉพาะในช่วงหน้าแล้ง ซึ่งโครงการชลประทานสุรินทร์ได้มีการจัดทำโครงการขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยแก้ว เป็นโครงการระยะเร่งด่วน ใช้งบประมาณ 15 ล้านบาท ทั้งนี้ก็มีความพร้อมในการดำเนินโครงการ แต่จั่งใดก็ตามเรื่องของการขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยแก้วก็จะซ่อยให้สามารถเพิ่มปริมาณเก็บกักน้ำได้ให้เพียงพอต่อความต้องการในเรื่องของการอุปโภคบริโภคทางการเกษตรนำ และก็ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างเพียงพอนั่นเองค่ะ